ย้อนวันวาน
ย่านชุมช
แล้วก็ย้อนวันวาน
น ย่านชุมช
แล้วก็ย่านชุมชน
น ยนต์วิถี
ตะละลา
โหงโง โหงโงยบอกเรื่องเบื้องหลังตั้งก็แต่ต้นเมื่อย้ายจากกรุงธนบุรีไทยข้ามฝั่งเจ้าพระยาขึ้นมาตั้งอยู่ก็วางจุดขุดคูนาตั้งป้อมคายใช้ผังนาคนามตามกำหนด
ผังอะไรนะ
ตามความเลี้ยวลดนาแม่น้ำไหลเห็นต้องสร้างวังว่าตั้งอยู่ระหว่างวัดโพนาที่ตั้งทางทิศใต้
พระส่วนอุดรทิศติดวัดมหาธาตุนะจึงมีประกาศบอกชุมชนไกลให้ย้ายถิ่นฐานนะชาวบ้านจีนนะย้ายที่ทำกินว่าเลี้ยงกายอยู่ตรงวัดสามปลื้มถึงของสำเพ็งนะดูช่างหมอเหม็งแล้วก็ถิ่นใหม่เรียกชุมชนนะสำเพ็งมาจากสามแพร่งนะพูดเพี้ยนเปลี่ยนแปลงแพงไป
วัดที่มีตะเข้ไงนะ
เอชา ชา ชาชาชานะพูดเพี้ยนเปลี่ยนแปลงชนะแผงไป เมื่อเวลาพันผ่านถึงรัชกาลที่สี่ผู้คนเริ่มมีกันอยู่มากมายทำสัญญาเบาริ่งกลับมาฝรั่งอาการค้าคับขังต่างซื้อขายตัดทางถนนทั่วหนแห่ง
ฝรั่งตั้งขอ
การค้าลายแหล่งดีเหลือหลาย
ตัดถนนยุพราชเมื่อรัชกาลที่ห้าชาวจีนได้ค้าตั้งร้านขายภายหลังโปรดเกล้าเปลี่ยนเป็นเยาวราชเป็นแหล่งนะตลาดจีนหลากหลายนะชุมชนชาวจีนได้ทำกินแต่ก่อนสืบสายมังกรมากลาย
เอชา ชา ชาชาชา
ย้อนวันวาน
ย่านชุมช
แล้วก็ย้อนวันวาน
น ย่านชุมช
แล้วก็ย่านชุมชน
น ยนต์วิถี
ตะละลา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราสองคน
อยู่ที่
เยาวราช
เดี๋ยว จะมาทำไมเนี่ย
โอ้จะพาไปดูพิพิธภัณฑ์ทองคำที่เก่าแก่ของเยาวราช
ฮะ นะ
ตามมา
ไรไป
พิพิธภัณฑ์ทองคำห้างทองตั้งโต๊ะกังอยู่บนชั้น 6 ของตึกห้างทองตั้งโต๊ะกังห้างทองที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของเยาวราชมีอายุกว่า 140 ปีเป็นตึก 7 ชั้นออกแบบโดยสถาปนิกชาวฮอลันดาส่วนการตกแต่งภายในและเฟอร์นิเจอร์เป็นแบบจีนสร้างในสมัยรัชกาลที่ 6 โดยทายาทรุ่นที่ 2
โอ้โห ในสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในเยาวราชแน่นอน ได้รับพระราชทานตราตั้งครุฑจากรัชกาลที่ 6 และเคยได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่น จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ ปัจจุบันได้ขึ้นทะเบียนอนุรักษ์ไว้กับกรมศิลปากร
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ทองคำห้างทองตั้งโต๊ะกังนะครับอยู่กับคุณก๊อฟ
ครับผม
ปกรณ์ตันติการ
ใช่ครับ
เป็นทายาทรุ่นที่
รุ่นที่5ครับ
5 ของห้างทองตั้งโต๊ะกังแล้ว
รุ่นที่ห้าแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหเราได้ยินชื่อห้างทองตั้งโต๊ะกังมานานมาก
ใช่
ครับ
นะครับแล้วก็เห็นของเก่าๆเต็มไปหมดเลยตรงนี้
ครับผม
อยากจะทราบประวัติของห้างทองแห่งนี้กันครับ
ก็ตั้งแต่รุ่นที่1มาเนี่ยครับก็คือเรียกว่าคุณเทียดนะฮะก็คือคุณโต๊ะกังแซ่ตั้ง
เฮียด
อืม
เขาอพยพมาจากที่ประเทศจีน
ครับผม
นะครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นช่างเกี่ยวกับทำเรื่องทำเงินนะฮะแล้วก็เปิดร้านอยู่ริมแม่น้ำแถวๆนี้นะครับในซอยด้านหลังตรงนี้
อืม อืม
นะทำเกี่ยวกับพวก silver อะไรพวกนี้นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนวัสดุจากตัว silver มาเป็นตัวทองแทน
ครับ
นะฮะเพราะว่าทองตอนนั้นเนี่ยมันก็มีมูลค่าด้วยแล้วคนก็ชอบที่จะเก็บกันด้วย
อืม
นะครับเพราะว่าสมัยนั้นยุคสมัยนั้นเนี่ยธนาคารเองยังไม่ได้บูม
อือฮึ
นะครับแล้วคนก็ยังไม่ได้แบบไม่รู้ว่าได้เงินมาแล้วจะไปฝากเงินที่ไหนดี
อืม ซื้อทองเก็บ
ก็ซื้อทองเก็บ
อืมอืม
นะครับเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโลหะตัวทองนี้แทน
ยุคแรกเนี่ยคือคุณเทียดทำคนเดียว
ใช่ครับคุณที่ทำคนเดียวเลยหลังจากนั้นเริ่มพอขายดีขึ้นขายดีขึ้นก็เลยเริ่มขยับขยายเปิดเป็นร้านใหญ่ขึ้นรุ่นที่2เนี่ยนะครับคุณทวดเกษม
อืม
เออ
ครับก็เลยมาสร้างตึกนี้ ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
อืม
อ๋อ
ซึ่งตึกนี้เนี่ยก็อายุประมาณ100ปีประมาณนี้
อืม
นะครับที่ออกแบบโดยชาวฮอลันดาแล้วภายในเนี่ยจะออกแบบโดยชาวเซี่ยงไฮ้
อืม
อ๋อข้างในเป็นจีนข้างนอกเป็นฝรั่ง <laughs> ครับ
ก็คือออก เป็นจีนหน่อย ใช่ครับถูกต้องครับก็เลยจะดูเป็นโอ้เริ่มเป็นร้านมากขึ้นกิจการก็เริ่มขายขยายใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มาเป็นรุ่นที่3รุ่นที่4แล้วก็เป็นรุ่นผมรุ่นที่5
อืม
ครับผม
แล้วทีนี้วิธีการทำทอง
อ่าสงสัย
อ๋อ คือวิธีการทำทองเนี่ยปกติแล้วเวลาได้ทองมาเป็นก้อนๆอย่างนี้เขาก็ต้องไปหลอมก่อนให้มันนิ่มๆก่อน
ครับ อ๋อ
ไปใช้ไฟเป่าทั้งหมดเลยหลอมไฟออกมาทั้งหมดแล้วก็เอามาใส่ในรางในบล็อกตัวหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพอมันเป็นก้อนก้อนหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะใช้ค้อนทุบตรงปลายให้มันแบนๆออกมาแบนๆนิดนึง
ครับ อืมอืม
เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะเอาไปเข้าเครื่องรีด
อ๋อ
เครื่องรีดคล้ายๆเครื่องรีดปลาหมึก
อ๋อ
ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เครื่องรีดปลาหมึก
ที่บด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 
ที่มี
ใช่ใช่ใช่เขา
หมุน
บดนะ
จะหมุนหมุนหมุนแล้วมันก็จะออกมาเป็นเส้นพอบางลงไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาไปเข้าตามรูต่างๆมันจะมีรูปแบบของรูอยู่
มันก็จะ เจาะเหล็ก
แล้วก็จะมีเครื่องดึงอีกอันนึง ดึงออกมาเรื่อยๆให้มันออกมาเป็นเส้นแบบรูปแบบตามที่เราต้องการ
อ๋อ มันก็จะเป็นรูปตามนั้นมาเลย
ใช่ครับพอได้มาเป็นเส้นแบบที่เราต้องการแล้ว
ครับ
นะฮะเขาก็จะไปตัดเอาไปพันกับสมมุติจะทำเป็นโซ่เอายกตัวอย่างง่ายๆก่อนละกันเป็นโซ่
อืม ลายโซ่
ลายโซ่ธรรมดาเขาจะมีแท่งแท่งหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ไปพันรอบเนี่ยให้มันเป็นเหมือนขวดสปริงอะฮะ
ครับ
ครับ
อ่ะ
อืม
เสร็จปุ๊บก็ตัดออกมาเป็นทีละ ส่วนทีละส่วนมันก็จะกลายเป็น
เป็นห่วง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 อ่าฮะอ่า
ห่วงๆอย่างนี้ อ่า ห่วงๆอย่างนี้ก็เอามาประสานกันอย่างนี้
อ่า
อ่าแล้วทีเนี้ยประเด็นก็คือว่าแล้วมันจะติดกันยังไง
ครับ
เออ
มันต้องมีน้ำประสานทองครับ
อ๋อต้องเอาน้ำประสานทองเชื่อม
อ่า น้ำประสานทองเชื่อมน้ำประสานทองมันก็คือตามชื่อเลยน้ำ
อืม คือน้ำประสานทองเออ
ประสานทองใช่ครับแต่จริงๆแล้วมันคือทองที่ผสมพวกบอแรก พวก
อืม
อ๋อ
กรดอะไรต่างๆนานา
เป็น
อ่า
สารเคมีของมันนะเนาะ
ใช่ครับผมเพื่อที่จะได้เชื่อมติดกันเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นสร้อยแล้วแต่ทีนี้
ไม่หลุดติดไม่หลุดจากกัน
ไม่หลุดจากกันแล้วทีนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำเป็นรูปแบบแบบไหนต่อ
อือฮึ
ถ้าเราอยากจะให้มันเหลี่ยมๆหน่อยหรือว่าสวยๆหน่อยก็ตะไบทิ้งตะไบออกให้มันเกิดเหลี่ยม อะไรประมาณนั้น
อืม อันนี้ก็คือฝีมือของช่างทองแต่ละท่านแล้ว
ใช่ครับ
เป็นก็ขั้นตกแต่งแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นงานทำมือทั้งหมด
ซึ่ง ใช่ครับ
และปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีเนาะ
ครับ
นะฮะที่มันเข้ามาตอนนี้เนี่ย
อืม
ก็จะเปลี่ยนไปเป็น Machine Made มากขึ้น
อืมเป็นใช้เครื่องมือมาช่วย
ไม่เป็น Handmade แล้ว อ่า ใช่ครับแต่ร้านเราเองเราก็ยังมี Handmade อยู่นะ
อ่า
ยังทำ Handmade ด้วย
ทานโทษถามจริงๆเหลือช่างกี่คนครับตอนเนี้ย
ครับ โอ้โหแต่ก่อนต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมีเป็นร้อย
เมื่อก่อนช่างเป็นร้อย
ใช่ครับ
กินนอนอยู่นี่เลย
ใช่ครับ
โอ้โห
ตอนนี้เหลือหนึ่งคนฮะ
จริงป่ะ
จริงครับ
<laughs> อยู่มากี่ปี
<laughs> เป็นช่างที่
ช่างเนี่ยเก่าแก่ป่ะ
โอ้ เก่าคือเขาก็ยังเขาอยู่ตั้งแต่เด็กนะเขาอยู่ตั้งแต่เกิดเลยพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าพ่อเขาเองเขาก็สอนงานตรงนี้ด้วยครับ
เหรอ อืม อ๋อก็เรียนรู้แบบถ่ายทอดกับคนในครอบครัวถ่ายทอดต่อกันมาสืบต่อกันมาอืม
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้เขาทำได้ประมาณเกือบ30ปีแล้ว
อืม
นะฮะ
นี่เราก็เห็นเป็นแบบเหมือนโต๊ะช่างทอง
อ่า
ใช่ครับ
สมัยก่อนใช่ไหมครับที่
เออเออ
ใช่ใช่
วางอยู่ตรงนี้
อะไรบ้างก็ไม่รู้เราก็ไม่เคยเห็นเนาะ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นี่เปิดทุกวันไหมครับหรือว่ายังไง
เปิดจันทร์ถึงเสาร์ครับ
จันทร์ถึงเสาร์กี่โมงครับผม
ใช่ครับ 9:30ถึง4 โมงเย็นครับ
9:30ถึง4 โมงเย็นถ้าเกิดสมมุติว่าสนใจจะมาชม
ใช่ครับ ก็มาเยี่ยมมาได้เลยไม่ครับ
เดินเข้ามาที่
ที่ห้างตั้งโต๊ะกลางเนี่ย
ห้างทองตั้งโต๊ะกลาง
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วบอกเลยว่า
ขอชมพิพิธภัณฑ์
ขอมาชมพิพิธภัณฑ์
ถูกต้องครับ
แต่ว่าไม่ได้อยู่ชั้นล่างนะ
จ้ะ
หาถูกต้อง
อันนี้เราขึ้นมาชั้น 6 เลยนะ
อ่าแล้วมีลิฟต์มีลิฟต์
ใช่ครับ
ฮะ
มีลิฟต์
ลิฟต์คือไกลลิฟต์เลยครับผม
ไกลลิบ
<laughs> มีลิฟต์เหรออ่าผมมาแล้วไงรู้
ๆอ๋อ อาจจะต้องเดินเหนื่อยหน่อยนึงก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย
ครับผม
อ่าได้ได้ได้
ครับผม
ได้ครับ
เดี๋ยวจะขอให้พาชมตรงนี้หน่อยนะ
พาชม
ได้
ครับ
อ่าฮะ
เลยครับยินดีเลยครับ
รบกวนหน่อยนะครับ
ได้ครับผม
หัวหม้อตาลอ่ะ อ๋อแต่ด้ามยังอยู่
ใช่ด้ามมันยังอยู่ฮะก็ทุบเข้าไป
อ๋อตีตีนวดมันไปเรื่อย
อ่า อ่านั่นแหละฮะเขาต้องรีดหลายๆรอบเพราะว่ารีดรอบเดียวมันยังไม่แบนพอ
ๆอืม
มันต้องรีดให้มันแบนที่สุดหรือว่าเป็นเส้นที่สุด จนตามที่เขาต้องการหลังจากที่เป็นเส้นแล้วเนี่ย ก็เพื่อจะมาผ่านรูเพื่อที่จะได้เป็นรูปทรงต่างๆนานา
ร้อยมาแล้วก็ดึง
อย่างเช่น วงกลมสามเหลี่ยมแบบนี้ เนี่ยอุปกรณ์พวกนี้คือสมัยก่อนยุคก่อนๆเนี่ยเขาจะ ไม่มีวางขายกันนะอย่างกรรไกรอย่างเงี้ยพี่
แล้วช่างต้องทำเองไหม
ช่างผลิตเองหมดเลยกรรไกรอุปกรณ์พวกนี้คือช่างผลิตเองหมด
เองวะโอ้โห
แล้วตราครุฑองค์นี้ล่ะครับ
ครับตาครุฑเนี่ยจริงๆได้มอบมาในช่วงสมัยรัชกาลที่6มาพร้อมกับตึกนี้เลยที่สร้างเสร็จแรกๆครับเพราะว่าเราเป็นร้านค้าที่ร้านค้าร้านทองร้านใหญ่ร้านแรกๆในประเทศไทย
อืม ครับ ร้านใหญ่อ่ะ
โอ้วันนี้
เป็นไง
ครบถ้วนเลยครับ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่ากระจ่าง วันนี้เราก
วิธี
<laughs>
ระจ่างเลย
การตั้งแต่การหลอมเลย
ทำยังไง
ครับผม
แล้วต้องประสานยังไงเราเห็นเป็นรูปพรรณมาแล้วเราก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
วันเนี้ย
ต้องขอขอบพระคุณคุณก๊อฟเป็นอย่างสูงเลยที่
ยินดีครับผม
ครับ
ให้เกียรตินำชมพิพิธภัณฑ์ทองคำห้างทองตั้งโต๊ะกลางวันนี้
ครับขอบคุณ
ครับขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย้อนวันวาน
ย่านชุมชน
แล้วก็ย้อนวันวาน
ย่านชุมช
แล้วก็ย่านชุมชน
น ยนต์วิถี
ตะละลา